กลางดึกสงัดในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกล้อมรอบด้วยป่าทึบ มีเพียงแสงจันทร์สีซีดที่ส่องแสงรำไรลงมาท่ามกลางใบไม้หนาทึบ ป่าบริเวณนี้เป็นที่รู้กันดีว่า เป็นถิ่นที่อยู่ของเสือสมิง สัตว์ลึกลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงเสียงดัง เสือสมิงไม่ใช่แค่เสือธรรมดา แต่มันสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ได้ ล่อเหยื่อเข้าสู่ป่าลึก ก่อนที่จะปรากฏตัวในร่างของสัตว์ร้าย คืนหนึ่ง ชายหนุ่มชื่อ มนตรี ซึ่งเป็นนักล่าสัตว์มือฉมังที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน ได้รับข่าวว่ามีสัตว์ป่าเข้ามาโจมตีวัวของชาวบ้าน เขาตัดสินใจเข้าไปในป่าเพื่อตามล่า แต่เมื่อเขาเดินลึกเข้าไปในความมืด สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น มนตรีเห็นเงาของใครบางคนเดินอยู่ในระยะไกล เขาจึงตะโกนเรียกคิดว่าเป็นเพื่อนบ้านที่หลงเข้ามา แต่ชายคนนั้นหันกลับมาและเงียบสนิท มันเป็นเงาร่างที่สูงใหญ่ สายตาจ้องมองตรงมาที่เขาด้วยสายตาที่ว่างเปล่า มนตรีรู้สึกหนาวเย็นวูบวาบทั่วร่าง ก่อนที่ร่างนั้นจะเริ่มเปลี่ยนรูปร่างอย่างน่าสะพรึง เสียงกระดูกที่ดังลั่นในความเงียบ กล้ามเนื้อและขนหนาดุจเสือขยายตัวออกทีละน้อยๆ จนกระทั่งร่างของมนุษย์ค่อยๆ กลายเป็นเสือขนาดยักษ์ที่มีขนดำสนิทและดวงตาสีแดงเพลิง มนตรีรู้สึกถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง แต่ก็รู้สึกเหมือนถูกสะกดให้ยืนนิ่ง เสือสมิงย่างเข้ามาใกล้ทีละก้าว ฟันคมและเขี้ยวแหลมยาวเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้น มันส่งเสียงคำรามแผ่วกลาง คล้ายจะบอกให้เขารู้ว่าไม่มีทางหนีไปไหนได้อีกแล้ว เพียงเสี้ยววินาทีที่มนตรีคิดจะหยิบมีดขึ้นมาป้องกันตัว แต่เสือสมิงก็กระโจนเข้าหาเสียงดังสนั่น บดบังแสงจันทร์ และทิ้งร่องรอยของนักล่าผู้กล้าหายลับไปกับความมืด หลงเหลือไว้เพียงเสียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายที่แผ่วเบาในอากาศ ขณะที่เฒ่าทองยืนนิ่งอยู่กลางป่า เขารับรู้ถึงกลิ่นไอแห่งอันตรายที่แผ่ซ่านมาจากเบื้องหลัง รู้สึกได้ถึงสายตาของบางสิ่งที่จ้องมองเขาอยู่ ทุกย่างก้าวที่เขาทำ เสียงกิ่งไม้และใบไม้ที่แตกสลายใต้ฝ่าเท้าดูจะทวีความน่ากลัวในความเงียบงันของคืนอันมืดมิด ทันใดนั้นเอง เฒ่าทองก็ได้ยินเสียงหายใจแผ่วเบาที่ดังแทรกความเงียบมาใกล้ๆ เขาหยุดเดินและยืนนิ่ง จับใจกล้าไว้ในหัวใจ หันกลับไปมองอย่างช้าๆ สิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาสีแดงสดสองดวงที่จ้องตรงมายังเขา เฒ่าทองรู้ทันทีว่านั่นไม่ใช่เสือธรรมดา แต่เป็นเสือสมิง สัตว์ร้ายในตำนานที่ลึกลับและน่ากลัว เสือสมิงค่อยๆ ก้าวออกจากเงามืด เผยให้เห็นรูปร่างของมันที่ดูบิดเบี้ยวระหว่างมนุษย์กับสัตว์ เฒ่าทองรู้สึกเหมือนเวลาหยุดลง หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงตัวเอง ความเยือกเย็นที่ล้อมรอบทำให้เขารู้สึกถึงความเป็นตายที่ใกล้เข้ามา เขาตั้งสมาธิอย่างหนัก หายใจลึกและแน่วแน่ ในขณะที่เสือสมิงเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ดวงตาของมันสะท้อนแสงน่ากลัวคล้ายจะสะกดเขาให้ยืนค้างอยู่ที่เดิม เท่าทองรู้ดีว่าหนีไม่ได้ จึงตัดสินใจเผชิญหน้ากับมันอย่างกล้าหาญ เท่าทองเอื้อมมือไปหยิบมีดสั้นที่ซ่อนอยู่ในเสื้อ เขาท่องบทสวดที่เรียนรู้มาตั้งแต่สมัยยังหนุ่ม หวังว่าเวทมนต์โบราณจะช่วยปกป้องเขาจากภัยร้าย เสือสมิงยืนประจันหน้ากับเท่าทอง มันคำรามเสียงแผ่วเบา แต่กลับแผ่พลังที่หนักแน่นจนเท่าทองรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ ทั้งสองยืนนิ่งราวกับมีคำสัญญาที่ไม่ได้เอ่ยออกมา ว่าคืนนี้จะมีใครคนหนึ่งที่ต้องลาจากป่าลึกลับนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับ ขณะที่เท่าทองยืนประจันหน้ากับเสือสมิง เขาได้ยินเสียงหัวใจของตนเองเต้นดังระรัว เท่าทองรู้ดีว่าการเผชิญหน้ากับวิญญาณเสือโบราณไม่ใช่เรื่องง่าย มีดสั้นในมือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่มือของเขายังคงแน่นขนาดเขารู้ดีว่าการพ่ายแพ้หมายถึงความตายและการลบชื่อเสียงของตระกูลนักล่าผู้กล้า เสือสมิงยืนนิ่ง มันส่งเสียงคำรามแผ่วกลาง ออกมาด้วยความเยือกเย็น ก่อนที่ดวงตาสีแดงเข้มของมันจะจ้องมองเท่าทองอย่างแน่วแน่ มันไม่ได้รีบร้อน มันกำลังเพลิดเพลินกับการยืดเยื้อชั่วโมงแห่งความหวาดกลัวให้ยาวนานที่สุด ในจังหวะที่เท่าทองหลับตาลงพร้อมท่องคาถาที่บรรพบุรุษเคยถ่ายทอดไว้ จู่ๆ เสือสมิงก็กระโจนเข้าหาด้วยความเร็ว เท่าทองกระโจนหลบได้อย่างหวุดหวิด แต่เงาดำของเสือสมิงยังคงเคลื่อนไหวไปรอบตัวเขาอย่างรวดเร็ว มันเป็นเสือที่เคลื่อนไหวราวกับสายลม ไม่ทิ้งแม้แต่รอยเท้าบนพื้นดิน เท่าทองหลบหลีกและโจมตีสวนกลับทุกครั้งที่เสือสมิงเข้ามาใกล้ แต่แม้เขาจะฟันมันด้วยมีดที่อาบคาถามากเพียงใด ร่างของมันก็กลับคืนสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็ว ราวกับมันไม่อาจถูกทำลายได้ เท่าทองเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า เขารู้ดีว่าถ้ายังเป็นเช่นนี้ต่อไป เขาจะหมดแรงและตกเป็นเหยื่อของเสือสมิงในที่สุด ในขณะที่เขารู้สึกถึงลมหายใจสุดท้ายกำลังจะมาถึง เท่าทองนึกถึงคำสอนสุดท้ายของครูบาอาจารย์ ผู้เคยบอกไว้ว่าการล้มเสือสมิงไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำลังหรือตัวอาคมเพียงอย่างเดียว หากแต่ต้องเข้าใจถึงความเจ็บปวดของมัน เหตุที่มันกลายเป็นวิญญาณเสือร้าย เพราะมันถูกสาปให้เวียนวนในโลกนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เท่าทองหันไปจ้องตาเสือสมิง เขามองงอลึกเข้าไปจนถึงวิญญาณที่หลบซ่อนอยู่ข้างใน แล้วเงียบสงบลง พลางกล่าวเบาๆ ว่าข้ารู้เจ้าเจ็บปวดแค่ไหน ข้าไม่มาที่นี่เพื่อกำจัดเจ้า แต่ต่อยากช่วยให้เจ้าหลุดพ้น เสือสมิงหยุดนิ่ง สีหน้าที่โหดร้ายค่อยๆ คลายลง มันจ้องมองเท่าทองอย่างลึกซึ้ง ก่อนที่ดวงตาสีแดงจะเริ่มหม่นหมอง มันค่อยๆ หายไปในอากาศราวกับหมอกที่ถูกลมพัดหาย เหลือไว้เพียงความเงียบสงัดและความรู้สึกอันสงบเงียบที่ล่องลอยในป่า เมื่อเสือสมิงค่อยๆ เลือนหายไปเป็นหมอกในอากาศ เฒ่าทองยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางความสงัดของป่า ความเยือกเย็นที่แผ่ซ่านหายไปทิ้งไว้เพียงความสงบ ราวกับว่าป่าและทุกสิ่งรอบตัวเขาหยุดนิ่ง ไม่มีเสียงใบไม้สั่นไหว ไม่มีเสียงของสัตว์ป่า มีเพียงเสียงลมหายใจของเขาที่เบาและสงบ เฒ่าทองหลับตาลง ขอบคุณบรรพบุรุษและครูบาอาจารย์ที่มอบคาถาและคำสอนให้เขาจนสามารถเผชิญหน้าและปลดปล่อยวิญญาณเสือสมิงออกจากคำสาปร้ายที่ผูกมัดมาเป็นเวลานาน เฒ่าทองรู้ดีว่าเสือสมิงที่เขาเพิ่งเผชิญหน้า ไม่ใช่แค่สัตว์ป่าหรือตำนาน แต่เป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมานมาหลายชั่วอายุคน ในขณะที่เฒ่าทองเดินออกจากป่าลึก พระอาทิตย์เริ่มทอแสงแรกของรุ่งอรุณขึ้นมาทางขอบฟ้า แสงแดดอ่อนๆ เริ่มส่องผ่านต้นไม้ สาดส่องมาที่ใบหน้าของเขาเป็นแสงที่ให้ความอบอุ่นและความหวัง เฒ่าทองรู้สึกถึงความสงบในจิตใจ ราวกับได้รับการปลดปล่อยจากภาระอันหนักอึ้ง เขาหันกลับมามองป่าอีกครั้ง เห็นเงาของเสือสมิงในอากาศเบาบาง มันค่อยๆ ยิ้มและจางหายไปพร้อมกับแสงแรกของวันใหม่ เฒ่าทองยิ้มเล็กน้อยและรู้สึกถึงความสำเร็จ เขาได้ปลดปล่อยวิญญาณหนึ่งดวงให้เป็นอิสระ และตำนานของเสือสมิงก็ถูกสลักลงในหัวใจของเขา พร้อมกับคำสอนที่ว่า การช่วยเหลือที่แท้จริงนั้นมาจากความเมตตาและความเข้าใจ เมื่อเฒ่าทองกลับมาถึงหมู่บ้าน แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มทอแสงสว่างสาดลงมาบนหลังคาเรือน ชาวบ้านที่เห็นเฒ่าทองเดินออกจากป่าอย่างปลอดภัยต่างพากันโล่งใจ หลายคนมารวมตัวกันที่ลานกลางหมู่บ้านเพื่อฟังเรื่องราวจากเขา เฒ่าทองเล่าถึงการเผชิญหน้ากับเสือสมิงให้ทุกคนฟัง บอกถึงพลังอันน่ากลัวและคำสาปที่ผูกมัดวิญญาณเสือสมิงให้กลายเป็นอสูรร้ายในป่า และสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและการเข้าใจความเจ็บปวดของวิญญาณที่ถูกผูกมัดนั้นมีพลังมากกว่าคำสาปใดๆ เสือสมิงได้จากไปแล้ว ป่านี้จะสงบสุข และเราควรจดจำว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีเมตตาต่อผู้อื่น แม้แต่สิ่งที่เราไม่เข้าใจหรือกลัวเฒ่าทองกล่าว น้ำเสียงของเขาแฝงไปด้วยความสุขสงบ ชาวบ้านฟังอย่างตั้งใจ พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยในคำพูดของเฒ่าทอง หลังจากนั้น ชาวบ้านพากันไปทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนบุญให้กับวิญญาณของเสือสมิง เพื่อให้มันได้ไปสู่สุคติ เรื่องราวการผจญภัยของเฒ่าทองกลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้าน และทุกปีเมื่อถึงวันที่เสือสมิงจากไป ชาวบ้านจะมารวมตัวกันที่ป่า ทำบุญอุทิศให้วิญญาณต่างๆ ที่ถูกผูกมัด และระลึกถึงบทเรียนแห่งความเมตตาที่ได้จากเรื่องราวนี้ เฒ่าทองใช้ชีวิตที่เหลืออย่างสงบสุข ได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้าน และแม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับความน่ากลัวของตำนาน แต่สิ่งที่เขาได้รับคือความสงบในจิตใจและความเป็นอิสระจากความกลัว